สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดา กกอกนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณคุณป้าเป็น
คุณป้าสมทรงเป็น
FC
FC ลุงพล
อ๋อเป็น FC ลุงพลมากี่รอบ
อ๋อ FC ลุงพล
ติดตามมา
แล้วคะนี่
นะคะ
ตลอดแต่ว่า
อ๋อ
เออเรื่องอื่นไม่รู้นะ
ค่ะ
รู้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่า เออ ก็ผ่าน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 อยู่ตลอด
ค่ะ
มากี่รอบแล้วคะ
รอบนี้รอบที่สามแล้ว
รอบที่สามมา
โอ้โหค่ะค่ะค่ะขอบคุณ
อ่า
มาแต่ละทีช่วยอุดหนุนอยู่บ่คะ
อ่า
ช่วยอุดหนุนร้านค้าอยู่บ่คะ
เออ ช่วย
ค่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อตอนนั้นก็ลูกศิษย์มาก็ซื้อเสื้อผ้าอะไรไป
ค่ะ
ค่ะ
ที่บ้าน
นี่นะคะ คือ FC ตัวจริงนะคะ
แล้วสรุปเขาจะต่อไหมพญานาค
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ค่ะ
อืม
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ที่จริงทำแล้วก็ทำให้มันเป็นนี่หมู่บ้านเนาะ
ค่ะ
จะได้ หมู่บ้านเราก็จะได้ เจริญเจริญ ตามโลกไป
ตอน ตอนที่ยังไม่มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะของขายดีมากค่ะ ของเต็มตลาดเต็มร้าน
เรื่องราวหมายถึง
หมายถึง
เรื่องพญานาคนี่เหรอ
ค่ะ หมายถึงคดีนู่นคดีนี่หลายหลายหลาย
อืม อืม
หลายคดีแล้วค่ะ แล้วทีนี้มันก็เงียบค่ะ
ก็ว่ากันไปเนาะ
เพราะว่าเขาเขาให้หยุดก่อนไม่ให้ก่อสร้างไม่ให้ทำ
แต่คุณยายสมทรงมาผ่านนี่ตลอดนะแต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้หรอกไอ้เรื่องที่เขาคิดคิดคิดกันนะไม่เคยคิด
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยคิดคิดจะว่า เออ คนเราอยู่ด้วยกันก็ให้มีความสุขมีความสบายเนาะ
ค่ะค่ะ
คือไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายน่ะ
กล้วยนี่สวย
อืมก็ว่ากันไป
แต่
จริงๆ
ตาม ตามบทกลอนไป ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
ค่ะ
มันไม่อย่าไปคิดเลยอ่ะ คิดได้มันก็วุ่นวายอ่ะไปคิดทำไมอ่ะ
เห็นไหม ชาวบ้านก็เดือดร้อนตามๆกันเพราะว่าไม่ได้ขายของไม่มี FC มา
ก็นั่นดิ ไม่ต้องไปคิดอ่ะ ทุกคนคิดดีทำดีทั้งนั้นแหละ
แล้วก็ไม่มี ไม่มีรายได้เลยค่ะ
อืมนั่นน่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้เอาอะไรมาขายก็ได้ขาย
อ่าข้างก่อนนั่นเอออย่างนั้นน่ะดีมากเลย
ขายดีค่ะค่ะ ชาวบ้านก็พอมีรายได้นะคะ
อืมอืมอืม
พอมีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวเนาะตอนนี้ยิ่งเปิดเทอมลูกหลานไปโรงเรียน
อ่าหนักเลย
ขายอะไรก็ขายไม่ได้
ใช่
แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปส่งเสียลูกเรียน
สรุปเขาไม่ให้ขายหรือเราหรือไม่มีคนมาหรืออะไร
ไม่มีคนมาโควิดนี่ไง
เขาให้ขายค่ะแต่
โควิดหนึ่งละ
โควิดโควิดค่ะ
โควิดก็หนึ่งแล้วก็
ใช่ กระแสด้วยเนาะ
กระแสอีกหนึ่งค่ะ
อืม ก็
แล้วก็เลย เห็นไหม
ไม่รู้จะช่วยกันยังไงอืม
ร้านค้าก็เงียบหมดแล้วค่ะ เพราะว่า มานั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่เหมือนแม่ดาเนี่ยกล้วยเครือหนึ่งยังไม่ได้ขายเลยค่ะทั้งวัน
อืม อืม อืม
ยังไม่ได้ขายอะไรจักบาทเลย
สมัยก่อนนี่พอขายเนาะ
ค่ะสมัยก่อนขายหน่อไม้อะไรเอาอะไรมาขายก็ยังขายได้
เอาขายได้อ่ะขายได้อ่ะแม่มาเห็นนะโอ้ยไม่มี อ่า มีหลาย มีของชาวบ้านเป็น หน่อมงหน่อไม้อะไรขายได้หมดอ่ะ
ก็ของของเราหามาทั้งนั้นเห็นไหมฟักทองก็ยังเหี่ยวอยู่ข้างร้านน่ะ
ข้าวกับปลาอืม อืม
คาโต้อะ
เหี่ยวคาโต๊ะกล้วยก็บางทีก็สุกเต็มร้านเอามะม่วงมาก็ แจกจ่ายกันไปกินค่ะ
อืม
ขนุนมาเต็มร้านก็เหมือนกัน ตอนนี้ขนุนร่วงเต็มดินอยู่
อืม
ไม่ได้ขาย ถ้าเป็นเมื่อก่อนโอ้โหได้
เพราะมันอยู่ลึกด้วยไงมันเป็นทางผ่านก็จริงแต่มันอยู่ลึกไง
ค่ะ
อยู่ลึกแต่ยัง ยังยังยายอ่ะ ยายวิ่งผ่านนี่ตลอด
ค่ะต้องผ่าน
ถ้ามาทางนี้น่าจะผ่านนี่ตลอด
ค่ะ แต่ส่วนมากเขาจะเข้าสกลเนาะเข้าตัวเมืองเขาจะไม่มาทางนี้
อ่าอ่า อ่า เออ ฮะ คุณตาก็มืด อะไรจ้าตา แปดสิบบาท ซื้อไหม
แปดสิบบาทอุดหนุนเลยค่ะ วันนี้ยังไม่ได้สักบาท
เออแปดสิบบาทเอาไหม
เอาไหมคะจะหิ้วไปส่งอ่าอ่า
เอา เพราะเขาจะไป
เออเดี๋ยวแม่ดาหิ้วไปส่งค่ะ
ค่ะค่ะหิ้วไปส่งไม่ต้อง
เออค่ะ แล้ว
ค่ะ
เนี่ย
นี่
แล้วนี้ด้วยไหม
เพิ่งจะขายได้นะคะ ตั้งแต่เช้าจนเย็น
เอาไปเลยเอาไปเลยร้อยหนึ่ง
ค่ะอ่ะค่ะ
แกจะไปให้ลิง
อ๋อค่ะค่ะ
เราเลี้ยงลิงเลยน่ะเขาชอบเลี้ยงลิง
ค่ะ ชอบนี่ มีกล้วยสุกไปให้เลยโอ้ยดีมากเลย
วันนั้นได้บาท วางรถนะคะวางรถ
นี่ก็ได้ขายแล้วนะคะ มี FC ใจดีมาช่วยซื้อแล้วค่ะ
มาจากไหนคะ พิโลกค่ะพิโลก
มาจากพิษณุโลก
จ้าจ้า พิโลกโขทัย พี่ๆเขาก็อยากถ่ายภาพเพราะว่าไม่ได้ทำงานไง
ไม่มีรายได้เลยค่ะ
ไม่ไม่ได้ทำงาน ฮะ
เออ
ท่านแรกบาท เขาเตี้ยบ้านเขาขายของยังไม่ได้
ซื้อกล้วยหนึ่งร้อยบาทครับ
เออ
เครือละหนึ่งร้อยนะครับ
เออ
ไม่รู้จังไหน
ร้อยหนึ่งหมดเนี่ย
โอ้หมดนี้ร้อยหนึ่งโอ้โห
เนาะ
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
เอาไปให้ลิง
ค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ผ่านมาผ่านมา
นี่นะคะเพิ่งได้ร้อยหนึ่งค่ะวันนี้ทั้งวันนะคะ
มันเดือดร้อนไม่ขายของไม่ได้
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เอาขายได้มันก็ขายได้
ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยจ้า
ครับสวัสดี
ฮะ
ฮะ
จากนครพนม
จากนครพนมนะครับ
พนมมาบ่อยมาบ่อยเนอะ
มาจากนครพนมมาบ่อย
มาบ่อย มาบ่อยมาบ่อย
ค่ะ
มาตั้งเริ่มแรก
มาแต่เริ่มเลยเนาะ
แต่ลุงพลก็จงอยู่ในทรงจำของเขา
ค่ะ
ครับผม
คนที่ใส่เสื้อสีเขียว
ค่ะ
ครับผม
น้องไอซ์น้องไอซ์สารวัตรก็ต้องมีความทรงจำของเขาวัน
โอ
ค่
แรกๆ
้
ค
ะ
ค่ะค่ะค่ะ
รับผม และคลิปนี้นะครับ
มาตั้งแต่น้องไอซ์มาเนาะ
ฮะ
มาตั้งแต่น้องไอซ์อยู่
มาตั้งแต่
ขึ้นเขา
มาตั้งแต่ เด็กคนนี้ทำความเจริญแล้ว
โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะค
ครับ
ขอบคุ
ะ
ผม
ณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ะ
แกแกก็มีความสุขดีนะ
ค่ะ
นี่มามามาตรงนี้สามเที่ยว
เที่ยวนี้แบบว่าของขายไม่ค่อยมีนี่
มาตรงนี้สามเที่ยว แต่ทำให้เป็นคนแปลกนะ
ขอดูขอดู ขอขอถ่ายนิดหน่อยนะครับ
นี่นั่นน่ะ
อ๋อ
อันนี้
อันนี้ของโบราณบอกคะนี่
นี่นะครับขออนุญาตนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แหวน
ก็แหวนนั่นแหละของแหวนเก่าๆสะสม
เอา เอา วันนี้เป็นตัวประหลาดก่อน
แหวนสะสมเหรอคะแหวนสะสมสะสม
ขออนุญาตนะครับผม
ขออนุญาตค่ะ
แต่มันจะเป็นของเก่าๆเยอะค่ะ
แหวนเนาะแหวนโบราณนะครับเนาะ
แหวน
ไม่ไม่ใช่ธรรมดาหรอก
ของโบราณ
น่าจะเป็นของมา
ของโบราณของเก่าๆเยอะนะคะ
จาก จากเอ่อ หลายๆสำนักเนาะครับเนาะ
หลายหลาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
หลายหลายๆเกจิอาจารย์
กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดาวกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อืมเนี่ยวันนี้จะทำงานน้ำมันกระดิกเลยเนี่ย